รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด อยู่กันด้วยความรักใคร่ บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปัน ปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจ ลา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 
ตอนแผนลับของชาวลับแล ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากความพยายามอันแสนเหนื่อยยาก ในที่สุดพวกพระเณรก็ได้ค้นพบผลึกวิเศษที่ต้องการ ได้เวลาที่ทุกคนจะโต้กลับนิวตันแล้ว
โอ้ยไม่พังสักทีเฮ้ยพังสิพังสิพังเนี่ยมือจะพังแล้วเนี่ย
อาหารมาแล้วเจ้าค่ะ
เฮ้ยหน้าบูดอย่างนี้ใครมันจะไปกินลง นี่พระเจ้าอยากไปเป็นอาหารของเจ้าไดโน่ใช่ไหม
เออเออเออท่านนิวตันค่ะอาหารมาแล้วค่ะ
อืมมันต้องอย่างนี้สิ
หน่อย โถ่เอ้ยนี่เราต้องทนให้เจ้านิวตันโขกสับไปถึงเมื่อไหร่เนี่ย เจ๊ชักจะทนไม่ไหวแล้วนะ
เอ๊ะ นั่นมันนกคูกศึกษานี่นามีจดหมายมาด้วย มาไหนดูสิ โอ้คุณพระคุณเจ้าช่วยพวกเราพวกเรามีความหวังแล้ว
เฮ้ย แป๊บ กล้องจะเยอะไปไหนเนี่ย กระดึบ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 วับเฮ้ยเฮ้ยหวังว่ากล้องจะไม่เห็นเรา เฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอแม่หลวงพี่พอเพียงเจอผลึกวิเศษแล้วล่ะครับ
ใช่แล้วจ้าแล้วท่านก็เขียนจดหมายมาบอกแผนการคร่าวๆด้วยอีกสองวันจะเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงพวกอาตมาจะนำผลึกวิเศษไปที่เตาหลอมยักษ์ของผาตะวันดับซึ่งต้องใช้เตาหลอมยักษ์นั้นเผาผลึกให้เกิดเป็นหมอกสีรุ้งขอให้พวกโยมทุกคนหาทางล่อไดโนเสาร์ไปที่นั่นเพื่อส่งมันกลับสู่ยุคสมัยของมัน
เตาหลอมยักษ์ของผาตะวันดับเหรอ อืมใช่แล้ว ถ้าจะเผาผลึกก้อนใหญ่ยักษ์ขนาดนั้น ก็ต้องใช้ที่นั่นแหละใช่โย พวกเราจะได้เป็นอิสระแล้วไม่ต้องอยู่ใต้อำนาจของนิวตันอีกแล้ว เย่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  ดีแหละพวกเรามาช่วยกันทำแผนการนี้ให้สำเร็จกันเถอะ เย่ เย่
อ่ะ พร้อมแล้วนะทุกคน เอาละเราจะไปกันแล้ว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไม่
ว้าว ทุกคนรอก่อนนะขอรับ พวกเรากำลังจะไปช่วยแล้ว เย้
เฮ้ยเอะอะก็ไดโน่เอะอะก็ไดโน่
ถ้าผมคิดไม่ผิด การที่เจ้าไดโน่ฟังแต่คำสั่งนิวตัน ต้องเป็นว่าชิปควบคุมสมองมันมีโปรแกรมจดจำเสียงให้ฟังแต่เสียงนิวตันคนเดียวเดี๋ยวผมจะลองสร้างเครื่องส่งสัญญาณเข้าไปแก้ไขโปรแกรมนั่นเอง
ที่นี่น่ะเหรอก่อนที่อยู่ของเจ้าลูกไดโนเสาร์สามตัวนั่นน่ะ
แล้วเราจะล่อเจ้าไดโน่ให้ไปที่เตาหลอมของผาตะวันดับได้เช่นใดล่ะคะ มันคงไม่ให้ผู้ใดมาควบคุมง่ายๆแน่ๆ
อืมนั่นน่ะสิจะล่อมันไปเยี่ยงไรดีเออ
เอ๊ะนิวตันเคยบอกใช่ไหมว่าเจ้าไดโน่เป็นแม่ของลูกไดโนเสาร์สามตัวที่เราเคยเลี้ยงกัน
ใช่แล้วค่ะมีอันใดเหรอคะ
แม่น่ะต้องรักลูกแล้วก็สนใจลูกของตัวเองอยู่แล้วเพราะงั้นเราก็น่าจะใช้ลูกไดโนเสาร์ดึงความสนใจเจ้าไดโน่ให้ตามไปที่เตาหลอมของผาตะวันดับได้
จริงด้วยถ้าเช่นนั้นข้าจะไปพาตัวลูกไดโนเสาร์พวกนั้นกลับมาเอง
ไม่ได้หรอกนิวตันยังระแวงและจับตาดูพวกผู้ชายเช่นท่านเป็นพิเศษ ให้พวกเราผู้หญิงไปดีกว่านิวตันน่ะไม่ค่อยสนใจพวกผู้หญิงอ่อนแอเท่าใดหรอก เจ้าหัวแข็งเจ้าเข้มเจ้าหัวน้ำอยู่ไหนน่ะออกมาหาพี่เร็ว เจ้าหัวแข็งจำพี่ได้ใช่ไหมจ๊ะดีจ้ะตามพี่มาเลยนั่นเช่นนั้นแหละดีมากจ้ะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยทีว้าย โอ้โห อย่าเข้ามานะอย่าอย่าอย่า นี่นี่แน่สู้นะจะบอกให้ อย่าอย่าบอกแล้วไงอย่าเข้ามาเขากลัวนะตัวเอง ใช้หมายเด็กเอา เป็นไงบ้าง หา ชอบพริกเหรอเอ้ยมาเลยมาเลยนี่พริกของโปรดแกใช่ไหมล่ะตามมาเลยนั่นอย่างนั้นละจ้า
มาแล้วมาแล้ว เชื่องเชื่อง ใครจะไปคิดว่าไดโนเสาร์ชอบกินพริกนะเนี่ย
ที่เหลือก็แค่รอเวลาให้ถึงคืนพรุ่งนี้แล้วสินะ
บนนี้วิวดีจริงๆ
ตั้งแต่รู้ว่าอูโน่พอจะสื่อสารกับสัตว์ได้ชีวิตเราก็ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ
อีกไม่เกินหนึ่งวันก็จะถึงนครลับแลแล้วหวังว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีนะ
ขนาดยอดเขาสูงเสียดฟ้าพวกเรายังพิชิตมาได้มะอึกว่าเราไม่ต้องกลัวอันใดอีกแล้วละขอรับ
อย่าประมาทไปนะมะอึกถึงเราจะเคยประสบความสำเร็จมาก่อนแต่ชีวิตเราเกิดเรื่องไม่คาดฝันได้เสมอหากเราชะล่าใจไม่ระมัดระวังก็อาจล้มเหลวได้ทุกเมื่อ
ขอรับหลวงพี่
ก็ได้แต่หวังว่าคราวนี้อย่าได้เกิดเรื่องไม่คาดฝันมากนักนะครับ
ทำงานอยู่นะทำงานอยู่นะเนี่ย
แปลกแฮะปกติเจ้าพวกนี้ต้องทำหน้าบูดบึ้งทั้งวันทำไมอยู่ดีๆถึงได้อารมณ์ดีกันแบบนี้
นั่นนะสิครับอย่างกับว่าเพิ่งได้ข่าวดีอะไรมาอย่างนั้นแหละ
หรือว่า ดูกี่รอบกี่รอบพวกนั้นก็ไม่น่าจะรอดนี่นะ เดวิดเห็นอะไรผิดปกติบ้างหรือเปล่า
ฮะลองดูตรงนี้สิครับท่านนิวตันก่อนที่พวกนั้นจะตกน้ำตรงนี้ไม่มีอะไรแต่พอพวกนั้นตกน้ำไปแล้วตรงนี้กลับมีท่อนไม้ไผ่โผล่ขึ้นมาห้าท่อน
จริงด้วยอยู่ดีๆก็มีไม้ไผ่เพิ่มเข้ามา หรือว่าเจ้าพวกนั้นจะใช้ท่อนไม้ไผ่เป็นท่อหายใจอยู่ใต้น้ำเพื่อตบตาเรานี่เจ้าพวกตัวแสบกล้าหลอกข้างั้นเหรอต้องสั่งสอนให้รู้สำนึกซะแล้ว
รอก่อนนะเจ้าหัวแข็งเดี๋ยวคืนนี้ข้าจะปล่อยเจ้าให้ไปเจอกับแม่เจ้านะ
คืนนี้แล้วสินะที่เราจะได้โต้กลับเจ้านิวตันอดใจรอไม่ไหวแล้ว
แย่แล้วแย่แล้วครับทุกคนแย่แล้วนิวตันกำลังจะไปหาพี่จาจ้าแล้วครับ
นิวตันนี่เจ้าจะประหารจาจ้าด้วยเหตุอันใดกัน
ก็เหตุที่มันหลอกลวงข้าละสิข้าสั่งให้มันไปจัดการพวกพระพอเพียงแต่มันกลับมาเล่นละครตบตาข้าและปล่อยพวกนั้นหนีไปคนที่คิดหลอกลวงข้าแบบเนี้ยมันต้องตาย เอ้ยอย่าความลับแตกสิ้นเลี้ยวอ่ะนี่พวกเจ้ารู้เรื่องนี้กันหมดแล้วใช่ไหม อ่ะว่าเปล่านะว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะหลวงพี่พอเพียงยังปลอดภัยหรือเนี่ยว่าไม่เคยรู้มาก่อนเลย
เออเออฮะเออเออเอออะไรยังไงเอออ๋อเอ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 อใช่แล้วโอ้พวกหลวงพี่พอเพียงยังอยู่เหรอเนี่ยใช่ไหมข่าวที่น่าแปลกใจจริงๆเลยโอ้
เออใช่แล้วโอ้น่าแปลกใจจริงๆเลยไม่นึกไม่ฝันมาก่อนเลยนะเนี่ย
พอได้แล้ว acting แย่ขนาดนั้นใครก็จะไปเชื่อวันนี้ข้าจะแสดงให้ดูว่าคนที่คิดเป็นศัตรูกับข้ามันต้องได้รับโทษเช่นไร
อยากประหารก็เชิญเลย
โอ้ยโถ่เอ้ยจะทำยังไงดีล่ะเนี่ยเออท่านนิวตันผู้ยิ่งใหญ่คะไหนๆท่านก็จะประหารจ้าจ้าอยู่แล้วขอให้ท่านได้ทำตามความต้องการครั้งสุดท้ายของเธอได้ไหมคะ
อืมความต้องการครั้งสุดท้ายแล้ว
โอ้ใช่แล้วค่ะจ้าจ้าน่ะเป็นคนชอบแสงจันทร์ในวันพระจันทร์เต็มดวงมากๆขอให้ท่านนิวตันผู้ใจดีใจดีเลื่อนเวลาประหารออกไปเป็นคืนนี้ได้ไหมคะขอให้เธอได้ตายกลางแสงจันทร์ที่เธอชอบเถอะค่ะ
ฮะ
ขยิบขยิบขยิบ
อ๋ออ๋ออ๋อใช่แล้วข้าชอบแสงจันทร์มากขอให้ข้าได้ตายท่ามกลางแสงจันทร์ด้วยเถอะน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 ะ
อืมก็ได้เอาอย่างนั้นก็ได้
โอ้ยข้ายังชั่วแค่นี้ก็พอถ่วงเวลาให้ทำตามแผนของเราได้
ซะเมื่อไหร่ล่ะ <laughs> นึกว่าข้าไม่รู้หรือว่าพวกเจ้ามีแผนปกปิดข้าอยู่อะ
เย้ย
แต่ตอนเนี้ยข้ารู้แล้วว่าแผนการนั่นต้องรอคืนนี้ใช่ไหมล่ะ <laughs> ฝันไปเถอะข้าไม่ยอมให้พวกเจ้าได้ทำตามแผนของเจ้าหรอกเจ้าไดโน่ข้ามาเจจ้าจ้าดีเลย
ฮะโอ้ยโถจ้าจ้า
เฮ้ยล้มเหลว ปิด เจ้าไดโน่หยุดเดี๋ยวนี้นะ ถอยกลับไป นั่งนิ่งๆดีมาก เฮ้ย ไปไม่ได้ยังไงทำไมเจ้าไดโน่ถึงฟังคำสั่งมัน สำเร็จแล้วแผนการแฮกเข้าระบบของฉันสำเร็จแล้วต่อไปนี้เจ้าไดโน่ก็จะฟังคำสั่งคนอื่นด้วยแล้วเจ้าไดโน่ไปจัดการนิวตันเลย เฮ้ยหยุดนะ หยุดนะเจ้าไดโน่ไปจัดการพวกนั้นไป
เฮ้ยเจ้าไดโน่ไปเต้นรำเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเฮ้ยเจ้าไดโน่หยุดเต้นแล้วจัดการมันซะ ไม่เจ้าไดโน่ไปจัดการนิวตันซะ ไม่ใช่ต้องจัดการพวกมันสิเจ้าไดโน่
จัดการ
นิวตันไง
นิวตัน
จัดการนิวตันเลยจัดการเลย
จัดการนิวตัน
นิวตัน
เลย
จัดการนิวตัน
แน่ๆเลย เฮ้ย
จัดการตอนนี้เลย
เฮ้ยเจ้าพวกบ้าไปทางระบบรับคำสั่งมันรวนหมดแล้วตอนนี้มันไม่ฟังใครแล้วเฮ้ยย้ายแย่แล้วเฮ้ย
ว้าย
คอยก่อนนะทุกๆคน
พวกเราใกล้จะถึงแล้วค่ะรับ